สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวรัตน์พาพี่น้องมาลงทงเนาะค่ะ มื้อนี้พาอิดมาเลาะหาเบิ่งว่า เฮามีพอมีหยังแหน่พอที่สิหากินได้เนาะหนานี่ มื้อนี้ลงมาพ้อต้นผักกามค่ะพี่น้อง นี่อันนี้บ่ได้ตั้งใจมาหาแล้วค่ะพ้อพอดีเลย เดี๋ยวเฮาสิเก็บผักกามเมียบ้านค่ะพี่น้องโอ้พุ่นน่ะดอกงามๆมึงสิให้เบิ่งค่ะปุด กำลังมีดอก ดอกงามๆเลยแต่อยู่สูงแหน่จักหน่อยเดี๋ยวเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดไอ้อิดเลาสิเฮ็ดจั่งใด ไอ้อิดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เปิดเอาอยู่พี่ เบิ่งเฮาสิเฮ็ดโอ้ยมีคนมาตัดลงแล้วตอนนี้ คนมาตัดลงแล้วนี่พี่น้องมึง ดอกเพิ่นน่ะ ดอกผักกาม โอ้ยอิดไวอีหลีค่ะพี่น้อง <laughs> ไวอีหลีข่อยข้าจะพาพี่น้องไปเบิ่งซ่อมดอกผักกามไอ้ยิดแล้วขึ้นไปฮอดแล้ว พูด เก็บผักกามกลับบ้านกัน ผักกุมผักกามอันเดียวกันบ่ฮู้เนาะค่ะ เดี๋ยวไปหากระตาก่อน พูดพี่น้อง โอ้ยก็สิอยากกินของสูงแล้วบัดนี้ อันโอ้มีแต่ดอกงามๆ โยนลงมาเลยพ่อ พูด สิอยากกินของสูงซะแล้ว โอ้ดอก อันนี้มาไกลอยู่พี่น้องนี่ มาเลาะหา ว่าสิมาเบิ่ง เห็ดขมเนาะค่ะเพราะว่าละแวกนี้เพิ่นแถวทางนี้เพิ่นเฮ็ดนาปังค่ะพี่น้อง แถวทางนี้เพิ่นเฮ็ดนาปังก็เลยว่าสิ มาเลาะเบิ่งพาให้อิดแล้วพามาเบิ่งเนาะ มาเบิ่งว่าเห็ดขมขึ้นบ่ เห็นพี่น้องเพิ่นไปหาเห็ดขมกันก็เลยมาพามาเบิ่งแต่ว่าก็บ่มีดอกค่ะพี่น้อง มาฮอดแล้วมาเลาะเบิ่งบ่พ้อก็เลยสิกลับอันนี้ก็คือทางกลับเฮาเนาะ เป็นทางกลับ มาพ้อต้นผักกามพอดีค่ะตอนเข้าไปก็บ่เห็นเด้ ออกมามาพ้อพอดีมันเป็นทางหลบหลีกกัน เงยขึ้นพอดี ไปเก็บผักกามกันค่ะพี่น้อง ก็ซ้อมซ้ำนี่ก็สิพอดีกินมั้งค่ะพี่น้อง ผักกุมผักกาม มันก็พอดีอยู่เฮือนก็สิมีปลาอยู่พี่น้อง ไปป่นปลาเนาะ เออ พอดีเลย เอาไปดองเนาะ เพิ่นว่าผักกามเอาไปดองก่อน โอ้ย เหี่ย ป๊าด อยู่บนๆ แหม ดอกงามงามพุ้นน่ะ
สูงโพด
ฟันได้บ่ ฟันเอากิ่งบนโน้นขึ้นไปยืนตรงนั้นน่ะ นั่นดิ ขึ้นไปอีกท่อนหนึ่งแล้วก็ฟันกิ่งมันลงมา เออ ขึ้นไปตรงมือพอดี เออ ประมาณนั้นแหละ พุ้นน่ะ เออ นั่นละ แล้วก็ฟันกิ่งบนหัวเธอน่ะ ได้บ่ โอ้ย แต่ว่าดอกงามอีหลี เออ นั่นแหละ ได้บ่ สูงแฮงเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย ดอกหลายคัก คันแม่นขึ้นเก็บได้เนาะ พุ้น แต่ว่าอันนี้ก็ใบยอดอ่อนๆ ก็น่าสิได้อยู่มั้งพี่น้องเนาะ บ่ อันนี้สาวรัตน์เห็นแต่คุณยายลาวกินเนาะ น่าสิได้อยู่มั้งเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็บ่เคยกินนำเพิ่นค่ะ เดี๋ยวสิลองกินอยู่เนาะ มาอยู่บ้านเฮาแล้วก็สิลองกิน บางอย่างก็บ่เคยกินคือกัน แต่ว่าก็สิลองคือกัน ป๊าด พี่น้องเบิ่ง พุ้น ดอกงามๆ เลย ดอกกำลังงามๆ เลยค่ะ แต่ดอกงามๆ พอ ป๊าด งามคักเบิ่งเนี่ย พุ้นน่ะ
ดอกงามๆ เลยครับ นี่ส่วนมากนี่ ส่วนมากเขาจะเก็บไปแบบนี้ครับ ส่วนมากนะที่เคยเห็น
อันนี้เป็นกำลังครับ ซ้อมหน่อยๆ กำลังพอดีกินละมั้งเนาะ
นี่แหละ ส่ำนี้แหละนี่ มันเศร้าทำนี่
มื้อเช้านี้บ่มื้อเช้านี้ที่เพิ่นเก็บมาที่มื้อเช้าก็ซื้อเพิ่นไว้อยู่พี่น้อง
เออ
ผู้อันข้างบ้านเพิ่นนั่นไปเก็บเพิ่นเอามาดองขายเนาะ
นี่แหละเพิ่งเคยเห็นครับ
แต่ว่าเฮาก็บ่ทันได้เคยเห็นต้นมัน
นี่แหละเพิ่งเคยเห็นต้น โอ้ พี่น้องเบิ่ง
พู้นน่ะ
เพิ่งเคยเห็นครับ
สวยงามค่ะ ดอกงามๆ เลย พู้นน่ะ โอ้ ดอกงามค่ะพี่น้องพู้น มื้อนี้ล่ะสิได้กินส้มผักกาม ปีนเอง
ปีนเองพี่น้อง
เออ ปีนเองสดๆ จากต้นนี่ ทุกเทื่อก็ได้ซื้อแต่เพิ่นกินพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ฮู้เนาะ บ่ไปพ้อต้นมันจักเทื่อ
เพิ่งเคยเห็นนี่ เพิ่งเคยเห็นคือกัน
มื้อนี้เฮาอัน มาพ้อพอดีเลย เอาต้นมันไปนำไว้ ถ้าไปเสียบบ้านเฮาตัดลงมาเหรอ
เดี๋ยวๆ พอหมดแล้ว
ฟาดพี่น้องนี่ ในกระต่าหนึ่งแล้ว จะได้จักกระปุกหนึ่งอยู่เนาะพ่อเนาะ
น่าจะกระปุกหนึ่งแล้ว
บ่ได้หลายอยู่
เอาแต่พอกินครับ
เอาแต่พอกินเนาะ
เอาไว้ให้
ไปเฮา พ่อเฮา เดี๋ยวไปฮอดบ้าน ให้คุณยาย ฝีมือคุณยายอีกแล้วค่ะพี่น้อง เพราะท่านเคยเฮ็ดย่านกินบ่ได้ ต้องให้คุณยายเราจัดการ ไปค่ะ เฮาเมือบ้าน นี่ค่ะพี่น้อง เฮามาฮอดบ้านแล้ว นี่คุณยายเรากำลังอัน
กำลังจัดการ
จัดการ ต้องบ่รอดฝีมือคุณยายพี่น้อง คุณยายเฮ็ดคือเก่า
ยายบ่ได้ไปก็บ่รอด
ยายบ่ได้ไป บ่รอด คุณยายบ่รอด
ไปไม่รอด
ต้องเด็ดออก เอามาเป็นก้อนๆ หน่อย ก็สิบ่ฮู้ล่ะพี่น้องว่าอันส่ำใดเพิ่นกินได้บ่ได้เนาะ เพราะว่าบ่ได้กิน แต่ว่ามาฮอดบ้านแล้ว คนกินบ่ได้เก็บ คนเก็บบ่ได้กิน มาฮอดบ้านแล้วคุณยายว่าอันยอดอ่อนๆ จังซี่
นี่แซ่บ
นี่ คุณยายลาวว่าแซ่บกว่าดอกพุ้นนะ
แซ่บกว่าดอก
ใครตัวเอามา ว่ามันสิ โอ้ ดอกพุ้นแหล้วสิเป็นตาแซ่บเนาะ คนบ่กินก็ได้
อันยอดอัวๆ มันแซ่บ
ยายกำลัง
แซ่บกว่าดอกมันพุ้นตัว ดอกมันเนี่ย
คุณยายจัดการ อันนี้ต้องไปเฮ็ดจังไดแน่นี่คุณยาย
ไปแช่
แช่น้ำเปล่าๆ นี่บ่
ไปแช่น้ำเปล่าๆ นี่แหละ
ไปใส่เกลือบ่
แช่แล้วก็เย็นออก
แช่น้ำเกลือหยังสิบ่
บ่
อ๋อ แช่น้ำเปล่าไว้ซื่อๆ
แม่น อ๋อ แช่น้ำให้มันออก
แช่น้ำให้มัน อ๋อ คิดว่าต้องใส่น้ำเกลือ แช่น้ำเกลือไว้
มันออก มันจืดแล้ว เฮาคั้นพุ้น จั่งใส่เกลือ
แช่ไว้จักมื้อจั่งได้คั้น
สาม
ป๊าด
เย็นน้ำมันออกซุมื้อ
ก็สิได้กินยากอยู่ตัวนี้
ห่วย
ก็คิดว่าแม่นสิมาคั้นจั่วๆ คือจั่งส้มผักเสี้ยนนี่แหม
สิคั้นคือส้มผักเสี้ยนนี่บ่ บ่ดี
อ๋อ ห่วย ให้ขั้นตอนอยู่ตัวนี้
ใบแก่มันก็เอาออก เอาจำเพาะแต่ใบกินได้ โอ้ย หม้อบ่น้อยไปบ่นี่ นี่จั่งใด
ว่ามันสิเหี่ยวลงไปอีกอยู่
เหี่ยวตัว บ่เหี่ยวจั่งใด คันสิเด็ดออกก็มีใบ โอ้ มีดอก ใส่โลด
เสียดายอยู่ติ
เสียดาย
ยามสิกินจั่งรูดเอา
ยามสิกินจั่งเคี่ยวหูดโลด นี่จั่งสิเอาออกอยู่นี่
เรียบร้อย
แก่ๆ นี่ โอ้ย แต่กี้ไปขึ้นดอนโมงพุ้นแหละ ไปกับพ่อมึง เราเป็นผู้ขึ้น เจ้าของเป็นผู้เก็บ อยู่ข้างล่างเราไปฟันเอา
ก็ได้งามอยู่
งามเลย คือเก็บมาหน่อยค่ะ
งามแท้ โอ้ กับพ่อใหญ่อิดปีนจนขาสั่นว่าซั่นว่า บ่เคยปีนโดน
นี่แหม ยอดอ่อนๆ จั่งซี้แหม งามนี่แหม จะมาหลาย
ๆ ฟันลงมากิ่งเดียว แต่ว่าอันตัวบ่มีดอกนี่อยู่ต่ำอยู่เด้
คือบ่เก็บเอาหั่น
ก็อยากได้ดอกงามๆ ซั่นแหล้ว
โอ้
ก็เลยเอาตัว
นี่แหละ นี่แหละ แม่บ่ไปนำไปจั่งซี้
ก็จั่งว่า ก็สิบ่ฮู้จักแนวกินซั่นล่ะนั่น โอ้ อันนี้แซ่บ แม่เฒ่าลาวว่าพี่น้องพุ้น
ยอดอัวๆ มันแซ่บ ยามกินทั้งอันนี้มัน
เนาะ คนกินบ่ได้เก็บ คนเก็บบ่ได้กิน มันก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะ
เป็นบ่ฮู้
มาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่าอันสิเฮ็ดจั่งใด แช่น้ำไว้ซื่อๆ ปิดฝาเรียบร้อย รอ เรียบร้อย
แช่ไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง
แช่ไว้ซื่อๆ บ่ต้องใส่น้ำเกลือโอ้
แช่ไว้ซื่อๆ บ่ต้องใส่หยัง
คืองามแท้ พุ้นน่ะ
ถืกน้ำพันแห้งสิซื่นขึ้นได้ล่ะนี่
ถืกน้ำแห้งซื่น คิดว่าแม่นนั่น พ่อใหญ่เฮ็ดว่า เอาออกมาอย่าไปตากแดดมันสิเหี่ยว เพิ่นว่า เขาว่าให้มันเหี่ยวตัวเขาสิได้เอาไป เพิ่นสิได้เอาไปอันแบบเหี่ยวๆ เอาไปคั้นส้ม เขาว่าบ่แม่น ตัวนี้ไปแช่ แช่แล้วซื่นเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ บักงามหนึ่ง
ซื่นก็สิ
ปิดฝาไว้ เรียบร้อย
จั่งบ่มีแนวตก แช่จั่งซี้ล่ะ
แล้วแล้วค่ะพี่น้อง คุณยายว่าแช่จั่งซี้ล่ะ
มื้ออื่นจั่งรินน้ำออก น้ำใส่ใหม่
3 มื้อติ
3 มื้อริน
โอ้ 3 มื้อจั่งสิได้กินพี่น้อง เดี๋ยว 3 มื้อสิ
รินออก
รินออกซุมื้อ
แม่น
มาค่ะ เดี๋ยว
มันจั่งสิออก
อีกจัก 3 มื้อเฮาสิมาเปิดอันสู่พี่น้องเบิ่ง ต้องปรุงหยังบ่แม่ 3 มื้อนี่
บ่ แช่ซื่อๆ จั่งซี้ล่ะ
เออ บัดนี้ก็เฮ็ดหยังอีกบ่ ขั้นตอนสุดท้าย มื้อที่สาม
มื้อสุดท้ายก็ล้างออก เย็นออกแล้วก็ล้างออก เอาน้ำเข้ามา มาใส่ซาวเกลือ คันสิอยากกินเนี่ยมัน อันนี้แน่กับผงชูรสโรยจักหน่อย
อูมามิ
แม่น
รอให้มันเปรี้ยวบ่หวาน
แล้วให้มันเปรี้ยว บ่เปรี้ยวก็กินได้เลย คือเขามาขายให้เฮา
เอาละ โอ้ นี่ค่ะ เสร็จขั้นตอนส้มผักกามค่ะพี่น้อง ไปปีนมา อ่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เดี๋ยวเป็นสิมาเปิดผ้าอบให้คุณยายให้เบิ่ง <laughs> ชิ้นหนึ่ง มื้อที่กินได้ ไปค่ะ คุณยาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจบคุณยายพอดี คุณยายต้องเป็นอันแม่งานค่ะ เพิ่นครัวก็สิหกๆ แน่พี่น้อง เขาก็ย้ายครัวมาทางหน้า หลังบ้าน แต่ก่อนเฮ็ดหลัง เอ้ย เฮ็ดหน้าบ้านนี่มาหลังบ้านแล้วก็สิหกๆ แน่จักหน่อยเด้อ